สวดมนต์วันที่16บธันวาสองห้าหกเจ็ดเจพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารันสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโรปุริสสะธรรมะสารธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติ <c oughs> <c oughs> สวา,าตวกตโตภควาตาธมโมสันติติโกกาลิโกเอหิปัสสิกโกโอบาลิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยุหิติ ก้าสังขานุสติสุปฏิปนโนภควโตสาวกสังโฆวุชุปฏิปนโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปนโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปนโนภควโตสาบกสังโฆยาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานีอัถาปุริสาบุคราเอสาะภควโตสาวกสังโฆอานุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยเฉลิกนนิโยนุตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติสิจินดามณีปยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยังถาสังโกนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอุระหังปะโกทันจามหาราชาตวังมังโปสันทุนทีปังการิเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปัชงทสมิงกิเนวาทัตาปิยังกันตังสาริปุทโภวันตุเมจิติลาภังชนะเยมณีจินดาปิยังจะท่านังสัพเพชนะหูงชนะปิยังมะมะสักลาวะ สกตาวาพุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรังหิตังเพวมโนสานังพุทธเตเชนะสุธินานัตสันตุปถวาสัพเพทุขาบูปัสสะเมนตุเตสกตาวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปาริราหูปัสสะมานังสัมมะเตเชนะสุธินานัตสันตุปถวาสัพเพพยาบูปัสสะเมนตุเตสกตาวาสังฆรัตนังโอสถังโอตมังวรังอาหูเนยยางปารหูเนยยางสังฆเตเชนะสุธินานัตสันตุปถวาสัพเพโรคาบูปัสสะเมนตุเตเจ็ด พุทธานุสติอิติปิโสภควารหัจมาสัมพุทโธวิชาสำนนัพปันโนสุขโตโลกวิถุนุตโรบริสัทธรรมสารถิสัทถาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวา,าตวกตโตภควาตารุโมสันติติโกกาลิกโกเอหิปัสสิโกโอภนาริโกปัจจัก,ก,จกตังเวท,ทิตโควินยูหิติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภควาตโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะวะโตสาบกสังโฆสามีจิปฏิปปโนภะวะโตสาบกสังโฆยาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาบุคราเอสาภะวะโตสาบกสังโฆอ้าหูเนยโยปาหูเนยโยท่กขีเนยโยเฉลียกันนี้โยนุตรังปุญญาเขตตังโลกาสาติสิบจินดามณีเปียงมันตังจินดามณีเปียงมันตังยะสังธาสังโฆนังอุปัสสันทิสเนหังมาตาปิตาวะอรหังปะโพธทันจามาราชา ตวังมังโพสันธุโนธีปังการเทโวสุโพเสธิกิจิเทโวเยสักโกปัชฌังทศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุโุโะวันตุเมสิทธิลาพังชนะเนยเมณีจินดาปิยังจะทถานังสัพเพชนะพู้โหชนะปิยังมะมะสิเอสักกาตวาสักกาตวาพุทธาัตนางอุสถังอุตมังวะลังหีตังเทวะมนุษยานังผุทธาเตเชนะสุธินานณสันตุบทตวาสัพเพทุกขาวุปัสสัเมตุเต สกตวาธรรมรัตนาโอสถังอุตมังวะลังปะริราหุปัสะมะธรรมมาเตเชนะโสธินานาสันตุปุทวาสภเพพยาบูปัสสะมิตุเตสกตวาสังฆรัตนาโอสถังอุตมังวะลังอาหุนยังปางหุนยังสังฆเตเชนะโสธินานาสันตุปุทวาสภเพโรคาบูปัสสะมิตุเตเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจาระสัมปันโนสุขตโลกกับวิทูอนุตโรปุริสัทธรมสาราธิสัทธาเทวานุสานางพุทโธกับกว่าติแปดธรรมานุสติสวากขโตภคบุตาธรรมโอสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนาริโกปัจจักตังเวทิตะโพวิญโูหิติก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควาโตสาวักสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวักสังโฆญายาปฏิปันโนภควาโตสาวักสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวักสังโฆ ยาที่ทางจัดตาลีปุริสายุคานิอัตถปุริสัุคราเอสะพะควโตสาวกสังโกอาหุเนโยปังหุเนโยทักขิเนโยเฉลีกันนิโยนุตรังปุญญาเขตตังโลกาสาตติสิบจินนามณีปียงมันตังจินดามณีปียงมันตังยะสังฆาสังโกนางอุปัสันติสิรีหังมหัาติตาวะอระหังปภูธันจามหาราชาตาวังมังโพสันทุโนทีปังการเทโวสุปเสิทิกิจิเทโวเยสกโกปะจิงทัสมิงกิเนวา ทัตตาปียังกันตังสาริปุทโธพวันตุเมสิทธิละฟังชนานเยนยมินีจินดาปียังจ่าทานังสัพเพชนาพระหูชนะปียังมะมะสิเบศกกตะวาสัก,กตะว,กกวาพุทธรัตานาอุสัทธอุตมังวลังหีตังเทวมนุสา,านังพุทธเจเชนัสสุสนีนัสันตูปทบาสเพทุกขาบุปปาสาม,ม,ะมะิโตเตสัก,กตะวะธรรมรัตนาอุสัทธอุตมังวลังปาริราหุปัสสามะนางธรรมเตชนสโสธีนา นัสันตุพธวาสเพพยาบูปะสามิตุเตสักตะวาสังฆัตนาโอสถทวตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะสธทินานัสันตุพธวาสเพโรคาบูปะสามิตุเตสิบสองชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสาวาหนังจตุสัตจะสาพังระสังเกป ปิวิงสุนาราสาภาตันหังการาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสาเพปฏิทิตาไม่หังมัทธเกเต,เตมุนิสาราสีเสปฏิทิโตไม่หังพุทโทธธรมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไม่หังอุเรสัภาคุณาการโรหะทเยเมอนุรุตโธสารีปุตโธชะทากิเนกอนทันโยปติภาคะสมิงโมคะละโน จาวามเกทัาคีนีสาวะเนไมหังอาสงอานันทะราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสงวามะโสตะเกเกสะโตปฏิภาคัสมีสุริโยวะวะ,วะปะพังกโรโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขโบกุมาระกัสโปเทโรมเหสีจิตตะวะาทโกโสไมหังวัฒนีนิจังปฏิธา สิกุนากรโรปุณโญังคุริมาโรจะอุป,ปาลีนันทสีวลีเทราปัญจะอิเม,มชาตานาะลาเตติลากามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาทินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชาลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันธิตา รตะตานังปุระโตอาสิทคิเนพิตังสุตตะกังท้าขัดชังปัจชโตอาสิวามีอังคุริมาละกังขันธโมรบปะพิตันจะอารานะริยะสุตตะกังอากาเสฉันทนานังอาสิเสสาปาการาทิตาชินานานาวาราสังยุตตาสตตปาการะสังกตาวาตะปิตาทะสัญชาตา พหิรัตชัตตุปัทกวาเอเสสาวินายังยันตุอนันตชิราเตชะสาวัสตโตเมสกิจเจนะสทธาสัมพุทธาปัญเชรชินาปัญเชรมไมิชิวิหารันติไม่หีตะเลสัทธาปาเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวามันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชุตโตปันทวโบธรรมานุภาเวนะชิตา ริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโยสัตธรรมานุภาวะปาติโลจาระจารามิชินะปัญชาเรติ13พระหุงมหากาพระหุงสาหสามาผีนิปมิตาสาวุ่ันตังคีเมขลังอุทิตโรรัทเสนมารังธานาทิธรรมมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังฮลานิ มาราติเรกามะพิยุปที่เจศัพพลันติงโทรัมปานารว,วกะกามะคะมาทัดยักษขังขันตีสุทันตวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามางคลานินาราขิริงขาชาวลังอติมหัตตภูตังทาวะขีจักกรมะสินีวสุธารุนันตัง เมธำมภูเสกวิธินาทิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิออคิตาคัตทะมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปทังคุลิมาละวันตังอิจีพิสังขตมโนชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทรังอิวะคาภเนียจิตยายะทุขะจาวนางชากายะมะเชสันเตนะโสมะวิทินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามังคลานิ <c oughs> สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนางอิทิอัดทงังภูตัง ปัญญาปทีปรชริตโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมามังคลานิ <c oughs> นันโทปทันถ้าผู้ชาคังวิผู้ทางไม่จริงปุนเตนะเทระผู้ชาเคนะถ้ามาปายันโตอิตูปเสสชวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมามังคลานิทุกขาหะทิฏฐิผู้ชาเคนะสุดทางหะ ยะถังพามมังวิสุทธิที่ชุติอิทิภัากาวิทานัง <c oughs> ยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัธฐคาถายโยวาจานโนที่นาคิเนสรารเตวทัานตีหิตวาน,านะเนกวิวิธานิสุปัตวานิโมขังสุขังอธิขาเยยะ นโรสปันโยมหาการุนิโกนาโถหิทยะสภาปานินางปูเรตวาปารมีสภพุตโตสัมพูทิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะหุนตุเตชยมังขลัง <c oughs> ชายันโตโพธิแลมูแลสักการนางนันทิวัฒโนโเอวังตะวัง วิชาโยโหหิชยันโสชยมังคะเลอัปปราชิตะปันลังเกสีเสธปัตะวิโปคะเรอภิเสเกสัพระพุทธานังอัปคัปปตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขะโนสุมุหุตโตจะสุยิฐังพัมมาจาริยุจาริสุตทักขินังกายกรรมังวาจกรรมังปัททกขินัง พระทักขินางมโนกามังไปณีที่เตพระทักขินาพระทักขินานิกตวานะละพันตัดเทพระทักขินาภาวัตุสัพพมังคลังลักขันโตสัพพเทวตาสัมภาพุทธานุภาเวนาสตาสดทีพาวันตุเตภาวัตุสัพพมังคลังลักขันโตสัพพเทวตาสัมภาธรรมานุภาเวนาสตาสดทีพาวันตุเตภาวะตุสัพพังคลังลักขันโตสัพพเทวตาสัมภาสังฆานุภาเวนาสตาสดทีพาวันตุเต สิบสปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหินตหินต,ตาธรรมธา,าเนนะตะวันเตปูชิตาโสทิงกรรณเตทะวิหารมันท,เทะเรเทราจามชาวกะจากพิขวูสารมิกาธานาปฏิอุปาสากาคามาจากเทสนิขามาจากอิสรา สปานะภูตาสุขิตาพวันตุเตชะละภูช,ชาเยปิจอันทะสัมภาวะสังเสทชาตาอัฐวปปปาติกาหิจญานิกังธรรมวรังปฏิจะเตสะเพปิทุขาากขัสสะกรนทุกสังขายังทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมธาราจักปุคลาสังโคโหตุสมัชโควะอัตตา จหตตาะจะอเหรักขันตุสัมมโมสัมภิปิธรรมจาริโนวุฒิสัมปาปุเนยามะธรรมะอริยป,ปะเวทิเตปสันนารโตุสัมภพปิปานิโนพุทธศาสนีสเนสัมมาทาลังประเวชันตุกาเรเทโวตวัตสัตวุทิภาวยะสตานังสะมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตาชังนิจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธรรมเมนะดาชาโนประชังลักขันตุสาาัพดาสิบห้าเทวดาเทวตาอุยโยชนาคาถาทุกขับปัตตาจจนิทุกขายาบปัตตาจจนิพยา,สา,าโสกับปัตตาจจนิโสกาหุนหตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหิสัพพะตังปุญญาสัพพะทางสัเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัติสิทธิยาทานังทะทันตุสัธยา สีลังลักขันตุสัพพธาภาวะนาพิรตาหงตุขาชันตุเทวตาคตา <c oughs> สัพเพพุทธาพระลับปัตาปัจเจกานัจะยังพลังอรหันตานัจะเตเชนะรักขิงรักขังพันธามิจภาพาโสสิโมหสุมังคนคาถา โหนตูสัพพังสุมงคะังรักขันตูสัพพะเทวตาสัมภะพุทธานุภาเวนาโสคีโหนตูนิรันตลังโหนตูสัพพังสุังคะังรักขันตูสัพพธรรมานุภาเวนาโสกีโหนตูนิรันตลังโหนตูสัพพังสุมังคะังรักขันตูสัพพเทวตาสัมภะสังฆานุภาเวนาสตาโสกีโหนตูนิรันตรลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะทิทานอนุภาพแห่งความเพียนและอนุภาพแห่งการโบชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบาลีและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกไยทางปวงเจริญท้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทเทเวดาทั้งหลายปโปรดจงอนุโมทนาในการสวดจาธทยายาทมลและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลภาพปิดตายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวปุงปแปดตลอดจนวัตถุทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนุภาพแห่งพระบดิจ,จงสำเร็จศักดิดก์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทิญ